สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มป .4 จะมาทำอะไรคะ
แซนด์วิช
มีทั้งหมด 3 กลุ่มนะคะ มีกลุ่มเอิงเอยกลุ่มพิงกี้แล้วก็กลุ่มป๊อปปี้3 กลุ่ม อุปกรณ์ทำแซนด์วิชมีอะไรบ้างคะ
มี หมูหยองแล้วก็ซอสมะเขือเทศ ปูอัดขนมปังแล้วก็พริกเผา แล้วก็ชีส
ไม่พายอยู่ใส่
ไม้พายเรือค่ะ นี่ค่ะ เปิดดูเซข้างในหน่อยค่ะ ว้าวมีชีสด้วยนะคะ อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มบีเสื้อค่ะ
แต่บางอันแต่อัน
กลุ่มนี้ได้กี่อันแล้วคะ
อย่าบอกตัดกันเลยอย่าบอกตัดกันเลย
ยังกลุ่มที่สามได้กี่อันแล้วคะ สวยมาก
ยังไม่ได้กี่อันค่ะ
เอาทำกี่ชั้นคะ
สาม
เอาปูอัดจากกลุ่มไหนมาคะ
จากกลุ่มที่หนึ่งค่ะ
กลุ่มที่หนึ่งค่ะ
เอาขโมยไปก่อนนะคะ ขอยืมก่อนนะคะ
ก็ได้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ จากเพื่อนมานะคะ
ของม้าค่ะม้า กับ ม้าอ้วนกวนประสาทเราก็อยู่กัน
จูลี่ถ่ายให้หน่อย
บ่ได้อ้วนด้วยครับ
ถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวเขาจะทำให้ดู
ม้าอ้วน
ไม่บ่หรอก
ห้ามขยับ
ไม่ใช่นี่พูดเองม้าอ้วนก็ไอ้ที่ไหน
Yes อันนี้ต้องใส่อะไรไหม
อันนี้เป็นใส่ชีสไอใส่ซอสมะเขือเทศก่อนก็ได้
ใส่ซอสมะเขือเทศก่อนนะคะ
ดูจ้า
บอกนะคะว่าสุขอนามัยมากค่ะ
ล้างมือเต็มที่ปกติเรากินอะไรก็ไม่กินค่ะ
ไปเอามายองเนสมาหน่อยแกไปเอามายองเนสมาให้ก่อน
มายองเนสอยู่ตรงนี้ค่ะ
เฮ้ย
มายองเนสอยู่นี่อ้วนบายบายกล้องเนี่ย
มันยังไม่ได้
มา เชฟจังเลยแต่พูดลองกิน
อร่อยมากเลย
เอาไหมเอาไหม ระดับมือเชน
โอ้ยนี่เมีย
เราทำแบบกลุ่มไปนะคะ
เราก็ยัง
กลุ่มที่สามนะคะทำสามชั้นค่ะ
อ้วนเราจะหมดแล้วเหลือสี่อัน
เอา เขาขอชีสหน่อยใครเอาชีสเข้าไปเขาเอาอันมาอันหนึ่ง
ช้อน ไม่รู้เลย เขาจะไปรู้ด้วยบอก เขาว่ามีคนคนนึงจะใช้เยอะมาก
เอิงเอย ทำกี่ชั้นแล้วคะ
เลี้ยวเฝ้า เลี้ยวเฝ้าบีบ จับตอนนี้ ให้คูป่ะเนี่ยพี่พลอย
เราอันนี้
เออพี่อัน
อ่ะกลุ่มที่สอง
เอ้ย ชีให้คุณโตโต้แล้วก็คุณแพท นี่เราก็ต้องให้
คุณยังไม่ลืมเลยว่าเราลืมใส่อันนี้ค่ะ คุณมาไทย
เออ มา
คุณมาไทย คุณมาไทย
คุณถ่ายค่ะ
คุณนั่นแหละไทย
เอาเมื่อกี้เราชิมนะคะ อร่อยมากเลย อร่อยไหมคะ อร่อยยกนิ้วโป้ง
อร่อยค่ะ
บอกเลยนะคะ
พี่
เอาไปเป็นแม่บ้านแม่เรือนติดต่อได้นะคะ ไม่ใช่แหละผีบ้านผีเรือน
ไม่กิน
ขนมปัง
เขามาขอแล้วเขาไม่
โอ้ยอีหลีเด้อสู
ไอ้ที่ละหน่อย
บัว เปิด
ไอ้นี่มันไม่ทำอะไร มันไม่ซื้อของมาด้วย
ไปยึดกับเขามาอีกกลุ่มนึง
ซื้อ อะไร
หยิบเอาหยิบเอาหยิบไปเป็นกำนึง มันมาเอาสองครั้งแล้วผู้ใด
โอ้โหมันมีโต๊ะแล้ว
เนี่ยเอาใส่
ฮะ
เฮ้ย ว่านี่มันหลายแล้ววะ เสาเห็ดเสาเห็ดเสาเห็ดเดี๋ยวเอาถ้วยมาด้วย
มายองเนสไหมฮะเออ
โด
กูอัดเลย
เอามะเขือด้วย
ของชีส
บอกบ่งาม
เอาชีสใส่กับพวกพริกเผาอะอร่อย
เอาซอสมะเขือเทศมาใส่อย่าดูถูก
ไม่รู้นะเดา
อย่าดูของเขาคุณใครวะ
ทำได้กี่อันแล้วคะ
แล้วของใครวะ เขาไม่ได้ใส่แล้วมันก็ไม่อร่อยไง
ดูค่ะกลุ่มของพวกเราช่วยกันนะคะ
เขารู้เลยทำไมใส่ชีสเอาไปนะ
อย่าเพิ่งกินค่ะอย่าเพิ่งกิน
ก้มเอา
กินได้ยัง
เอาก้มเอา
ยังไม่ได้ เฮ้ยทำไมไม่ใส่ปูอัดอ่ะ
เบิดเร็ว
เอาใครกิน
อร่อยมาก
ใครกินปูอัด
เอาดิเพื่อนเขามาขอ
ของใครเนี่ย
อร่อยมาก
เนี่ยค่ะ
นี่ใส่นี่ก้นก็ได้
มีชีสด้วย
งานนี้เปื้อนโทรศัพท์ครูก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
ทำไมมีแต่กิน
กินแล้วก็นอนนะคะ
อร่อยมากเลยเงียบๆไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปขโมยกลุ่มปลาหมึกคือกลุ่มเอิงเอยนะคะ เงียบๆเดี๋ยวเราไปเอาฮอทดอกของเขานะคะ
เอาก็ได้
เขาขอพา ตี้อมอะไรอ่ะ
มันอมฮอทดอก
เดี๋ยวดูวิธีการผ่านะคะถ่ายลงมาค่ะ ถ่ายลงมาค่ะ
อันนี้นะคะหัวหน้านะคะปฏิโลกเป็นรองหัวหน้าชัดแก
เฮ้ยทำไมเขา
เอาไป
ผ่า
ไม่น่า
โอ้ยโง่
เอาไปไว้ทำไม
มันหาไม่ได้ค่ะมันเป็นรู
ใส่อันนี้เป็ดมา
นี่
ไม่เขายอมมาทำเห็นไหมปูอัดพวกเราก็หมดแล้วอ่ะ
ไม่เหลือ
กินนะคะ
ลอง
กิน
อันเละๆใช่ไหมเราก็ไม่ต้องทำค่ะเรากิน
เอามากินอ่ะ
ขนมปังหมดยัง
อร่อย
อันนี้เราก็ต้องเอาเลยมันเกียร์จะหมดไรเข้าสู่ช่วงถ่ายมาหน้าฉันค่ะ
นี่
เข้าสู่ช่วงสีคนครอบครัวนะคะสุขอนามัยแน่นอนค่ะ ล้างมือนะคะ ล้างค่ะ ดูค่ะถ่ายดูวิธีทำนะคะเอา นี่นะคะต้องวางบนไอ้นี่นะแล้วก็ทาไปแล้วเราก็นี่วาง โอ๊ยไม่ใช่ เอาผัก เอานะคะต้องมีผักกะหล่ำนี่เอามาแค่นี้นะคะแล้วก็หักไอ้นี่มันออกเนี่ยไอ้เนี่ยไม่ใช่ผักดอกนะไอ้นี่ แล้วเราก็วางลงไปนะวางแล้วเราก็บี้บี้มันหน่อยแต่ไม่ต้องทำมากนะแล้วก็ใส่แบบนี้ ซอสมะเขือเทศ
เอาซอสมะเขือเทศให้ไง
ได้ไหม ขอก่อนแป๊บนึง
ไอ้เอาอันไอ้เอานี่ ไม่เอานี่ออกเลยป่ะ มากินนะ อันนี้
โอ้อ่านหมดแล้วไม่ต้องกิน
โอ้มึงเอาเยอะจัง มันอะไรวะ
เอาก็มันไม่มีแบบขวดไง
นี่เอาฟังไว้นี่เด้อใครอยากได้ก็เอา
ทุกคน
สูเอาไปใส่สุยเอามาเตะ
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ ตี้
หัว
ปาร์ตี้ ปาร์ตี้
ตี้
ปาร์ตี้
ตี้ยา ไม่อยากให้
ปาร์ตี้
ข
เอาคืนนี้แน่นะมันสิบ่เห็น
ไม่มีค่ะ
อขนมปังหน่อยไม่มีใช่ไหม
หมดแล้ว
ขนม
เอาไปกินดู
ดูนะคะอันนี้เราทำเองนะคะเดี๋ยวเราชิมให้ดู
อุ้ย
ทำเอง เดี๋ยวแบ่งเพื่อนกินค่ะ
เอามา
ปุ่มไหน
ว้าว
เบียดเอามากินนะเอามากินนะ
ทำไมกับ
มอร์นิ่งดู
น้องบักแตงโมนะคะ
มันไม่มีคนช่วยเขาปาดเลย
อะไร รสไหน
โอ้ กินเลย
อร่อยมาก เขาทำ
เอาให้ค่อยกินหน่อย
เอาให้ปาร์ตี้กินด้วยหน่อย
ป้าเอาไว้กินเนื้อ
ทำไมไม่ทาเนี่ย
อย่าเพิ่ง
โอ้
ไม่มีไส้เหรอ
ทุกคนอันนี้ในเมื่อมันไม่มีไส้ไง
ตากล้องเฮ้ยตบหัวแตกกันนี่
ของอีกฝั่ง
กวางเองเลยโอ้
มาถ่ายต่อ
กินในเบื้อง
ต่อไปนะคะเราก็จะผ่าแบบนี้ออกนะเราก็จะฉีกออกไม่ถ้าฉีกออกมันไม่เท่ากันนะ จูลี่ มาค่ะ ดูนะคะเราต้องใช้แบบมีดคมๆเลยนะคะถ่ายหน้าอีฉันด้วยค่ะ
แต่นั้นมีดไม่คมนะคะ
ไอ้โปเต้ไอ้นั่นด้วย
น้องบักแตงโมนะคะ
ทุกคนเราแอบเอาไส้ในมากิน
อืมอร่อยมาก
เอาแก เอามาเนี่ยเอามาทั้งนี่ในแหมันเห็นทุกคน
กินไหมติ กินไหม
จัดจานนะคะเชฟกระทะ
ใส่บักเขือเทศ
ชิมแล้วอร่อยไหมปาดได้ไหมคะ มันไม่ค่อยเข้า
มันไม่ค่อยชิมหน่อยอร่อยไหม
อร่อยไหม อันนี้เป็นชีสนะคะเราซื้อมาราคา65 บาท
เต้กิน
เคยซื้อมาราคา แบบ
อิงกี้กินเยอะจัง
พี่
อันนี้คือมายองเนสสดๆนะอ้าปากดูค่ะถ่ายนะคะ
เฮ้ยขอกินน้ำ
กลุ่มนี้ได้กี่อันคะอุ้ยทำไมไส้มันเป็นแบบนี้อ่ะไม่ให้ดูไม่ให้ดู
ใส่มันทะลัก ใส่มันเยอะ
ตัด ทำไมไม่ผ่าครึ่ง แกเอามากินด้วยหน่อย
ยามันบ่มีอัน
ค่ะดูโต๊ะค่ะสะอาดมากเลย กี่มึงว่าสะอาดตรงไหนกี่
ได้ชิมของตัวเองกันหรือยัง
ซิมเหรอ
เฮ้ยเอาไป9 ชิ้น 9 ชิ้น
ให้สลับกันสลับกัน
เอาไป9 ชิ้น
จัดดีๆนะใส่อย่าระวังใส่ทะลักออกมาเด้อ
เออใส่ถ้าหลักออกมาหรอ
ชั้นเลย
อุ้ยอันนี้ถ้ารักแล้ว
ว่าเป็นยังเอามาเลย
อันไหนไม่เป็นไร
เจ๊
เรียนนั้นทำไมอันนั้น
ตัดไหม
จัดจังสันละ
ไม่
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
เอามันไม่ผ่าน
มันบ่ผ่าน
อันนี้เป็นของแต่ละกลุ่ม
ใช่ค่ะลูก นะคะ เดี๋ยวหนูก็รอ
อันนี้
ถ่ายตรงโต๊ะที่ครูจะรวมกลุ่มให้ present งานนะคะลูก
เอาไปให้ไอเชน
ไว้
ไอชินจะกิน
ไอเชนแฟนมิวนะคะ ที่เลิกนี้ไปรู้สึกเศร้าไหมคะ
เอาแม็กหวานหวานนะ ทีนี้แม็กเอาแม็ก
ไม่ได้พูดอะไร
ป้าใส่ทำอะไรคะ
จะไปกวาด
เป็นแม่บ้าน แกเป็นคนเขียนชื่อนะ
เขานะคะ ก็ทำมาก่อนก็มาดูแลเอา
ดูพี่ๆค่ะ อร่อยไหมคะ
อะไร อร่อยมากแต่ยังไม่ได้ชิมมีแต่ลูกน้องพวกนี้นะได้ชิม
ได้ชิมของ อ้าว ไม่ได้กิ นของตัวเองเลยเหรอ
อย่ายังไม่
คิดว่ากลุ่มเราจะได้คะแนนเท่าไหร่คะ
เต็มครับเพราะว่าผมเป็นคนดีผมนี่หล่อเกินไปเขาเลย
เดี๋ยวเราจะถามทีละ
ชอบผม
อ๋อ คิดว่าจะได้กี่คะแนนคะ
น่าเต็มค่ะแต่มันไม่เผ็ด
มันเป็นยังไงดีใจหรืออะไรไหม
ดีใจ ที่ได้ทำครั้งแรก
อยากทำอะไรอีกหรือไม่อยากทำคะ
อยากทำยำ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
น่ารักค่ะกับ
ตอนนี้นะคะเราโดนโคตร ไม่รู้
อ้าวพร้อมยัง
จักมองหรอก
พร้อมแล้วค่ะ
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 Octopus ว่ายังไงคะคุณครูท่านแนะนำว่ายังไง
กลุ่มอะไร กลุ่มปลาหมึก วิว
ยืนขึ้นค่ะลูกว่าเราต้อง
ถ่ายคลิปอยู่
ปรับปรุงอะไรบ้าง